คัลแลน
มันใช่ไหม บอกว่าข้างนี้
เหรอ
อ๋อเป็นนะ
อร่อยไหมอืม พวก ทุเรียน
ไม่ใช่ทุเรียนคันเล่นอย่าแกล้งพี่กระจอง พี่จองทุเรียนเหรอ คันเล่น
아 근데 아니ไม่แมนทุเรียน
คันเล่นชอบแกล้งไม่เอา คันเล่นรีบไปไม่ถามตัวนี้เลย คันเล่น เหนื่อยไหม
ไม่ไหน
เหนื่อยไหม
ไม่ไหน
น่าอร่อย
ร้านไม่ได้เลยคันเล่นห้ามแกล้ง คันเล่นเข้ามาครับ คันเล่น พี่จองถ่ายรูปตรงนี้ตรงนี้พี่จอง
อ๋อ ผมไม่ไป
แค่นิสัยไม่ดี
อ๋อ
น้องบอกว่าน้องไม่ไป
อ่ะจริงเหรอไม่ไม่ได้ยินอ่าโอเคยกเลิกมาแต่ฝนตกทีนะ ว้า หอมธรรมชาติ
โอ้เร็วตัวนี่ซาดุงนะ
อ่านี่โตพิซซ่า
ใจเย็นทำไมได้
อ่า
โอเค
โอ้เสียง
โอ้ซิมเบิ้ง
โอ้ชิมชิมชิม เยอะมากนิดหน่อย
ชิมคือชิมนิดเดียว อ๋อคำนึงนึงวางตาคำนึง
เอซ่า
วางตาเอาเอา
แต่อันนี้ เอ็ม เอส จี เยอะมากกับพริก
ไม่เยอะไม่เยอะอย่าพูดอย่างนี้
อ่าโอเค จูดิจะโมโห
ดูดูดูนะอันนี้ อันนี้
ไม่เป็นไรโอเคไม่มีอะไร
ไม่นั่งที่นี่ที่นี่
คาเล่นเอาเอาใบตองใส่ไปทำไมอ่ะ มันก็ไม่ติดสิใบตองเอาออกเดี๋ยวนี้
มะม่วงปิ้งกินไหมปิ้ง
ระวังมือนะ
คาเล่นคาเล่นไม่ได้ แต่ทำอย่างนี้
อ่าอันนี้ไปเยอะ
อยากทำอะไร
อันนี้อันนี้ไปเยอะไม่ไม่รู้
กี่อันสี่ห้าใบ
หกใบ
응 아니 탕마이 캔네 차차 저 차양 아사이 놈 러 아니
ไม่ใช่จะเอามายกอันนี้ไม่ใช่ใบนี้
ยก
ไม่ใช่ใบนี้ใบยอคือใบนู้นนี่ต้นไม่เห็นใบยอเนี่ย
โอเคชนชนเปลี่ยน
คาเล่นตัวนี้ไม่ได้แพ้
ธรรมชาติ แบบนี้อ่ะจะอันนี้
รถของจูดี้
จูดี้จูดี้มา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 อันนี้อันนี้ กบ มาจากพิษณุโลก
อันนี้ของจูดี้เหรอ ทำไมผมไม่พูดอะไรคนเล่นพูด
ไม่ไม่เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้
ใครเป็นคนเริ่ม ใครเป็นคนเริ่ม
เมื่อก่อนจูดี้บอกว่าจูดี้เป็นกบ เองพูดเอง
ตกใจ ทำไมไม่บอกอ่ะ
อ่ะเขาเลยบอกว่า
อ๋ออึ้งยาอึ้งยา
นิสัยไม่ดี
พูด
จูดี้เป็นอันนี้ที่ชอบ
ชอบเหรอ
ชอบมาก
ตื่นมั่นใจ มั่นใจ
อะไร
จักรแลนมานี่
จักรเล็บแปลว่าอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่จักรแลนจักรแลน
เออต้องไป
อ๋อ
นิดหน่อย
ปูปูอ่ะปูปู จูดี้บอกว่าอยากกิน
ไม่ต้องพูด อะไรพูดทำไม
กินไหม จูดี้
ฮะ
กินไหม
ไม่กินไม่กินกินเลยอยากกินกินเลย
กินได้
กินได้ แต่หอยเชอรี่กินไม่ได้นะ ไป ไอหอยเชอรี่กินไม่ได้
อ่ะคม
บ้ากูไม่เห็นไง
บัวกินได้
ไม่กินไม่ได้หมายถึงว่าไหลบัวว้าย
ทูเขาเล่นกินอันนี้
ไม่ได้คันเล่นไม่ได้ทิ้งไปขายอยู่นี้
อ๋อตกใจเหมือนผี
ตกใจอะไร
เหมือนผี
คันเล่นที่มันเหนื่อยมาก
<laughs> สู้ๆนิดหน่อยนะ
แต่สนุกนะ
อ๋อจริงๆสนุก
อ๋อพรุ่งนี้อีกไหม
ไม่เอาแล้ว
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปคนเดียวเลย
กลับบ้าน
ไม่เอา ขี้เกียจเดิน ไป
อ๋อมีพริกเยอะ แต่อันนี้ไม่เผ็ด จูดี้ให้พริกผมไม่เผ็ดแต่คอลเลนให้ผมพริก เผ็ดมาก
เผ็ด จริง ตอนเรื่องนี้แต่ไม่ดี
อืมนี่แต่ไม่ดี
ฮาเล่นสนใจแต่แมวทำข้าวเหนียวก่อน
อ่าอ่าโอเคโอเคทำงานก่อน
โอ้จะเล่นแต่แมวอย่างเดียวเลย
ทำงานก่อน
ไปดูพี่จองสาวก่อนฮาเล่น
เมลนินนะ
จะให้แต่อาหารแมวอย่างเดียวเลย
จูดี้
ฮะ
อันนี้ทำความสะอาดอย่างนี้ใช่ไหม
คาเล่น
อืมอร่อย
พี่จองทำความสะอาดไม่เป็นพี่จองเรียกแล้วคาเล่น
โอ้ยมีปลา
คาเล่นไปไหน
หน่อไม้ดอง
너마이동
ไม่ทำไมทำไมไม่เคยตรงกับ get to the point เลยหน่อไม้ดองอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นมีหน่อไม้ดองที่ไหนนั่นสระว่ายน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำ
ไว้นะ
สระน้ำไม่มีหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองอยู่นี่ พี่จอง
เออ
นี่กับคนนี้ใครตัวใหญ่กว่า
ว้า
อะไร แม่บอกว่าแม่เดินข้ามเชือกจูงควาย
อ่ะมันควาย อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
เดินข้ามไม่ได้เหมือนควายควายท้องสิบสองเดือนแต่แม่ ไอ้ไอ้คันแล้ว
อันนี้เป็นสัญญา
โอ้โห ขี้โคลนอยู่ในจมูกเต็มเลย
โอเคปิดปิด
ขี้โคลนอยู่ในจมูกเต็มเลย
อ๋อทำอะไร
ขี้โคลน
อ๋อ
อ่า
อ้าว